วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับ ออกเดินทางจากเนิน 30 แคมปิ้งเข้าสู่ดาวลอย ผมตื่นขึ้นมาเห็นหมอก เห็นภูเขาเขียวๆ แล้วมีแสงพระอาทิตย์ มีเสียงนกร้อง มีหมอกบางๆ มีความสุขครับ หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป เอารูปมาแบ่งปันนะครับ สวยครับ ธรรมชาติได้ให้อะไรผมเยอะแยะเลย ผมเริ่มเก็บสัมภาระนะครับ ออกเดินทางมุ่งไปถนนหมายเลข 3 ผ่าน 1081 แล้วก็มุ่งเข้าสู่สปันแล้วก็ห้วยหมีนะครับ สองข้างทางนั้นมีอะไรที่สวยงาม แล้วก็ผมถ่ายรูปมาฝากโดยเฉพาะโค้งตัวยู การเดินทางนี่นะครับ ก็ทำให้จิตใจเรา สงบนิ่งอ่อนโยนมากขึ้นถึงแม้ว่าจะขับรถอยู่นะครับทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติสองข้างทางนั้นเขียวนะครับ ข้อดีของการมาหน้าฝนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ต้นฝนแต่ยังไม่ถึงหนักนะครับก็เดินทางปลายเดือนกรกฎาคมนะครับก็เห็นภาพสวยงาม การเชื่อมโยงกับธรรมชาติเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราเกิดสร้างพลังสร้างแนวความคิดใหม่ๆนะครับได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะการค้นพบตัวตนเอาละครับนี่ถนนลอยฟ้าซึ่งผมก็เห็น สวยงามครับสวยงามมาก และอีกสักครู่คงได้เจอกับถนนผมก็รีบนะครับว่าอยากจะไปให้ถึงจุดนั้นเร็วๆ การเดินทางผมก็ใกล้เวลาระทึกเข้ามาแล้วครับก็เห็น ป้ายบอกว่ากำลังจะถึงโค้ง หมายเลข3ก็ดีใจครับและข้างทางก็ยังสวย สวยงาม ผมดีใจครับรีบ ขัดเหยียบคันเร่งนิดนึงเพื่อที่จะเข้าสู่ โค้งหมายเลข3ก็ดูเอ๊ะโค้งนี้ใช่หรือไม่เอ๊ะตรงนี้3หรือไม่ก็ถามตัวเองไปตลอด และเห็นคำว่า ลดความเร็วน่าจะใช่และหาที่จอดแน่นอน ลดความเร็วอีกเอ๊ะหมายเลข3หรือเปล่า สุดท้ายเจอที่จอดแล้วครับ ดีใจครับ จะได้ถ่ายรูปกับถนนหมายเลข3 ครับหลังจากได้ถ่ายรูปผมก็ ตั้งใจที่จะไปสปันแล้วนะครับ ท้องก็หิวแต่ก็อยากไปนะครับอยากเดินทางไปสปันแต่สิ่งที่ผมเห็นในเลขหมายเลข3ก็คือเห็นผู้คนยิ้มแย้ม มีความสุขในการถ่ายรูปและที่สำคัญที่สุดนะครับพี่ๆตำรวจโอ้บริการดีมากเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไปด้วย สิ่งแวดล้อมนี่แหละครับทำให้เราสดชื่นคลายเครียดนะครับธรรมชาติทำให้เรา เข้าใจนะครับสิ่งที่เกิดรอบตัวเราเอาละครับใกล้สปันแล้วครับ แต่ก่อนถึงสปันก็จะเห็น ที่ชมวิวขุนเขาทะเลหมอก ครับเห็นแล้วครับ บ้านสปัน ผมได้เจอสิ่งที่ได้กล่าวขานและเห็นอยู่ใน YouTube นะครับว่าทุกคนบอกว่าล่ำลือว่าสวยนะครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นของจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านเข้ามาเอ๊ะ มีแต่ รีสอร์ท มีแต่ร้านอาหารมันจะสวยงามอย่างที่คิดหรือไม่ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ และช่วงนี้ใจผมก็คิดว่าเราจะทานข้าวที่สปัน แล้วก็จะเลยไปที่ ดาวลอยเลย แล้วย้อนกลับมานอนที่สปันอีกก็ได้ ยังไงยังไงสปันของตายครับ ขึ้นไปแล้วก็ต้องกลับลงมาฉะนั้นผมเลือกว่าคืนนี้ น่าจะไปนอนที่ดาวลอย เอาละครับใกล้ถึงสปัน หน้ากระจกรถผมก็ โดนน้ำฝนนะครับ มาเป็นเม็ดเล็กๆละเอียด ใจผมก็เริ่มคิดแล้วครับว่าเอ๊ะ เราจะขึ้น ห้วยหมี ไหวไหมเนี่ย ผมก็ยอมรับว่า ไม่เคยขึ้นเลยนะได้รู้แต่ฉายาว่าโหดนะครับแต่ว่า เอ๊ะรถเราก็โฟร์วีลนะน่าจะไปได้ อ้าวฝนเริ่มโปรยปลายเข้ามานิดหนึ่งก็คิดว่าเอ้ายังไงไปถึงที่ สะพานสปันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หลังจากผมเปิด Google Map ดู ก็บอกว่าเหลือ 20 นาที 6 กิโล แล้วก็หันมาดูสายน้ำว่าน้ำนี่เชี่ยวไหม ฝนตกหรือเปล่า ก็มันก็ตกนะครับ แต่ก็เอาขึ้นก็ต้องขึ้น ไหนๆมาแล้ว สปันเอาไว้ที่หลัง คือนอนคืนพรุ่งนี้ ลุยนะครับ ก็ตัดสินใจ ไปต่อนะครับ และก็มองดูข้างทางก็เอ๊ะก็ไม่เห็นมันน่ากลัวอะไรนี่ ก็ขับได้สบายสบาย ตามสไตล์ของผมก็คงไม่มีอะไรมาก คนข้างๆก็นั่งให้กำลังใจ หมอช่วยกันบอกว่าถ้าเราเห็นเสาไฟมันก็น่าจะไปได้นะพี่ เอาละครับทีนี้ฝน ปะทะกระจกอีกแล้ว เอ๊ะจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ลองติดตามนะครับ เห็นพี่มอเตอร์ไซค์ขับไปผ่านมาเป๋ไปเป๋มาก็เอ๊ะหน้าถนนน่าจะลื่น แต่ พ้นโค้งมาเฮ้ยถนนมันก็เรียบนี่ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็น่าจะไปต่อได้ครับ เอาละครับ เราเดินทางเข้าสู่แล้วเดี๋ยวมาเจอความลำบากเป็นยังไงต่อ ผมก็ อึดใจรอเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อข้างหน้า เพราะเพิ่งเคยมาเหมือนกัน นี่ผมเร่ง speed ที่นิดนึงนะครับ ไม่ได้ขับเร็วนะครับ เร่ง speed เพื่อให้ถึงไวๆ ใจผมไปอยู่ที่ดาวลอย โอ้ ใจชื้นแล้วครับ เห็น คอนกรีตถนนคอนกรีต ใจชื้นขึ้นมากครับ ขับไปเรื่อยๆ สบายใจฟังเพลงต่อครับ มาถึงตรงนี้ผมเริ่มเห็นป้ายปรับปรุงเส้นทาง และถนนก็ทำเป็นคอนกรีตแต่ครับมีความลาดชันครับ ห่างจากบ้านคนขึ้นป่ามากมาย แล้วก็เริ่มเห็นสองข้างทาง โดยทางซ้ายจะเป็น เหวแล้วนะครับ ใจก็เริ่ม อย่าเรียกว่ากลัวเลยนะครับ ก็มีสมาธิกับการขับมากขึ้น แต่โชคดีครับ ยังไม่มีขี้โคลนยังไม่ถนนยังไม่ลื่นนัก ยังมีคอนกรีตก็ทำให้ผมมีกำลังใจต่อไปครับ ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วครับว่า รถผมเนี่ยหนัก 3 ตัน และต้องประคับประคองความสูงรถประมาณ 3 เมตร แล้วก็มีคนเข้าไปนั่งไปด้วย 4 คนเอาละครับ ความรับผิดชอบก็เกิดขึ้น สิริบอกให้เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย ถ้าเบี่ยงตรงนี้ก็คงให้ผมไปทางลัดมั้งครับ ลงเหวตรงนี้ ผมก็ยังไม่เอะใจยังไม่เชื่อนะครับว่าโค้งนี้เป็นโค้งวัดใจมากเลยครับ เห็นไหมครับว่า ข้างล่างนี่เกินสูงกว่ายอดไม้แล้วนะครับ เป็นเขาอีกหนึ่งเขา และหลังจากนั้นก็เห็นถนนคอนกรีตชื่นใจครับ และเห็นป้ายบอกว่า ไปแยกห้วยหมี และแยกห้วยโทน ใจชื้นขึ้นมาเลยครับ เอาละครับ ผมตัดสินใจไปทางห้วยหมีทันทีครับ ผมตัดสินใจเดินทางต่อไปนะครับ และ ท่านผู้ชมลองดูด้านซ้ายมือนะครับ เหวเริ่มลึกขึ้น ก็มีความรู้สึกว่าทั้งตื่นเต้น ทั้งสวยงาม ผสมประสานกันไป ถนนช่วงนี้ก็ยังไม่ลื่น แต่ก็ขรุขระนะครับ ช่วงนั้นยังไม่มีฝนหนักนะครับ ยังไม่มีฝนหนัก และผมก็ดีใจว่า เอ๊ะ ผ่านโค้งนี้น่าจะถึง แต่ Google บอกว่าเหลืออยู่ประมาณไม่กี่กิโลนะครับ ประมาณ 3 กิโลก็คิดว่า น่าจะเกือบถึงแล้ว เอาละครับ เห็นรถท้ายรถอยู่ไกลๆ นึกว่าใช่ แต่เขียนว่าเป็น บ้านปันสุข อ้าว เราต้องเลยไปอีกครับ Google ยังแนะนำให้เราไปต่อ เอาละครับ ทีนี้เราก็เริ่ม เห็น รถจอด เอ๊ะ เขาไม่ไปกันนะครับ และผมก็ เริ่มเห็นว่าดิ่งลงแล้วครับ ตอนนี้ถนน ลาดลง และลาดลงไม่พอ มีความลื่นด้วย และที่สำคัญ ผมเห็นเนินข้างหน้านะครับ โค้งแล้ว ขึ้นเนินนะ ขึ้นเนินชันมาก ก็ตื่นเต้นครับ ทางเริ่ม ลาด ชัน มีร่องน้ำลึก และผมมองเห็นข้างหน้า โค้ง เลี้ยวขวา ข้างล่าง ทางขวามือเป็นเหว เริ่มระทึกแล้วครับแต่แลกมาด้วยวิวด้านขวามือสวยมากนะครับ ทุกอย่างก็ต้องแลกนะครับ ถึงแม้จะตื่นเต้นกับความกลัวรถลื่นกับตื่นเต้นเห็นภาพที่สวยงามผสมผสานสมดุลกันพอดีครับ ตอนนี้ผมเริ่มโฟกัสกับการขับขี่ มากขึ้นแล้วนะครับ ถนนลื่นมีร่องลึกนะครับแล้วก็ลายแทบจะมองไม่เห็นเลยไม่เห็นร่องลายนะครับการขับรถในทางลื่นนี้ต้องดูร่องนะครับไปตามร่อง อย่าออกนอกลายและเพราะถ้านอกลายแล้วลาย ยางมันสะบัดนะครับ ถึงแม้ว่ายางผมจะเป็น all terrain ก็ตาม สวยครับ ที่ว่าสวยนี้ก็คือถนนครับ ด้านขวามือผมก็จะเห็นนะครับว่า โค้ง ทางซ้ายมือขวามือเป็นเหว และก็เริ่มที่จะต้องใช้ความชำนาญมากยิ่งขึ้นแล้วครับ สภาพรถที่แต่งมาช่วงล่าง ยางเบรกเกียร์เริ่มเข้ามาอยู่ในหัวแล้วนะครับว่าจะต้องใช้ยังไงให้มีประโยชน์ให้มากที่สุด ก็เครื่อง ช่วงล่างผมก็ต้องขอบคุณพี่ส้มเช้งนะครับ เอาละครับตรงนี้ผมเริ่มตัดสินใจ ว่าจะไม่ใช้เกียร์ออโต้แล้วนะครับจะใช้เกียร์ manual เป็นเกียร์1 2 3นะครับแล้วก็ใช้ 4 wheel นี่แหละนะครับแต่ว่าเป็น 4 wheel โดยใช้เกียร์1นะครับไหลลงเพื่อที่จะเป็นไงครับลดอัตราความเสี่ยงของเบรกนะครับเบรกให้เบรกนี่ ใช้เบรกให้น้อยที่สุดนะครับป้องกันการเบรกไหม้นะครับนี่เป็นหนึ่งเทคนิคในการ ขับรถ ถ้าถนนลื่นนะถนนลื่นเอาละครับมาลุ้นกันว่าผมจะถึงห้วยหมีอีกนานไหมนะครับ
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
หลังจากผมได้ยินสิริบอกว่าอีก200เมตรเป้าหมายห้วยหมีผมอยู่ทางขวา ผมก็เหลือบไปทางขวาก็ยัง เห็นนะครับเริ่มเห็นคำว่าแคมปิ้งดาวลอยน่าจะเป็นเนินนี้แหละครับ ก็ เริ่มดีใจแล้วครับแต่เนินนี้ก็ยังเป็นไงครับเอ๊ะฝนบนยอดดอยนี้ตกหนักเมื่อคืน แล้วก็มี กลุ่มหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับก็ เรียกว่าถนนยังดีกับผมหน่อยนึงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเอาละครับผมเริ่มถึง ห้วยหมีแล้ว ดีใจครับ บริเวณทางขวามือสวยงามแต่เรื่องยังไม่จบนะครับ ผมเห็น ลาน กางเต็นท์ ดาวลอยแคมปิ้งเรียบร้อยแล้วก็เห็น พี่น้องยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผมเริ่มถามแล้วว่าเอ๊ะจอดรถที่ไหนขึ้นไปอย่างไร มีพี่คนหนึ่ง ก็เดินมาหาผมนะครับแล้วก็แจ้งว่า พี่ขึ้นไปทางนี้นะทางขวามืออีก50เมตรเอาละครับตรงนี้ละครับระทึกแล้วครับ ความตื่นเต้นผมเริ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับตั้งแต่เลี้ยวซ้ายเห็นร่องนี้ ด้านขวาเห็นต้นไม้นี่เป็นเหวนะครับ เริ่มระทึกแล้วครับตอนนี้เอาละครับตัดสินใจเหยียบรอยเดิมไป นะครับและทางขวามือนั้นเป็นที่กางแคมป์ผมคิดแล้วว่ามันชันขนาดนี้รถผม3ตันผมจะขึ้นไปได้ยังไง แต่ไงก็ตามมาถึงนี่แหละครับเหลืออีกไม่เกิน20เมตรมันก็50เมตรโทษครับมันก็ต้องไปไงครับ เสี่ยงนะครับต้องขึ้นนะครับมาถึงตรงนี้แล้วเห็นไหมครับเริ่มเหมือนป่าบางทีผมคิดว่าเอ๊ะผมมาแรลลี่หรือผมมาแคมปิ้งแน่เนี่ยนะครับเอาแล้วเจอร่องลึกครับ เจอร่องลึกครับประคับประคองใช้เกียร์1แล้วก็เป็น 4 wheel ให้ค่อยๆขับเคลื่อนไป ขับเคลื่อนไปนะครับ ข้างทางตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นเริ่มเป็นปลูกมันนะครับแต่ว่าปลูกมันในเชิงลาดลงนะครับ เรียกว่าเนินก็วิ่งเอาละผมจอด รถผมจอดรถแล้วก็ส่งผู้ช่วยออกไปดูที่จอดนะครับ ว่าตรงไหนจะจอดได้บ้างเอาละครับผมจอดตามเป้าหมายแล้วครับ เรื่องยังไม่จบครับ เอ๊ะมาจอดตรงนี้แล้วขาลงทำยังไงเอาละครับผมก็เริ่มเปลี่ยนใจกลับไปจอดที่ตรงเห็นพี่น้องยืนอยู่ หลายๆคนนะผมถอยกลับไปจอดที่เส้น50เอาละครับเหตุการณ์อันใหม่ก็จะเกิดขึ้นทันที ผมตัดสินใจ เอารถลงไปจอดที่ป้ายแคมป์ ข้างหน้านะครับ แล้วก็เกิดเรื่องจนได้ รถไหลลงร่องครับร่องน้ำลึกในตรงนั้นนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวแคมเปอร์ก็มาช่วยผมนะครับที่อยู่จอดอยู่ข้างบน และที่พักอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ลงมาช่วยผม รถก็ค่อยๆขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอเคมีคนเชียร์เต็มที่เลยครับ เย็นนี้ก่อนขึ้นแคมป์นอนผมก็มีความรู้สึกว่าดีใจครับได้รถลอยจะติดลม แล้วผมก็เอานำรถมาจอดที่หน้าแคมป์ได้สำเร็จครับ
สวัสดีครับ โอ้โหกำลัง สดชื่นเพลิดเพลินกับกาแฟ ร้อนๆ แล้วก็ ทิวเขาที่อันสวยงามของดาว ลอยแคมปิ้งนะครับ กำลังมีหมอกและเมฆตัวนี้กำลังมาหมอกกำลังมานะครับหมอกกำลังเข้ามา เส้นทางที่ผมมานะครับ เห็นมอเตอร์ไซค์ไหมครับ ตรงนั้นนะนู้นน่ะผมมาเรียบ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 อยู่อำเภอปัวอยู่ที่นู้นนะไออำเภอบ่อเกลือนะครับบ่อเกลืออยู่เนินนู้น สวยมากครับ 360 จริงๆ นี่ก็อีกคืนของ 360 ถ้าใครจะมานะครับ ผมแนะนำเป็นรถ 4 wheel นะ แล้วเป็น 4 wheel ที่แต่ง ช่วงล่างอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยางนะครับ 4 wheel ไม่พอยางต้อง all terrain นะครับ หรือ mud เลยนะ ถึงจะเอาอยู่ และถ้าไม่มีประสบการณ์ผมแนะนำมาหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาว หน้าฝนอย่ามาเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยว ไป ผม จิบกาแฟ อุ่นๆดู เดี๋ยวขอดูกราฟนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว อธิบายกราฟบนนี่แหละครับ แต่ไงก็ตามผมก็ยังติดตาม ทองคำอยู่นะครับ ระดับ H1 เนี่ยจะเห็นว่า กำลังจะขึ้นเกินเส้น 10 ชั่วโมง 2397 แนวต้านแรกนะครับ 2410 ให้ทุกคนเตรียมเอาไว้แล้วกันนะครับ ว่าอาจจะ วันนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโดจิผมขยายให้ดูนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เป็นโดจิ เล็กๆนะครับ พร้อมที่จะขึ้นนะจาก Fundamental แล้วก็จากกราฟแล้วกันเราทางเทคนิคล้วนๆตัวนี้ก็ดูกราฟไปก่อน แต่ต่ำกว่า 10 วันนี้ก็ยังไม่ confirm ถูกไหมครับ 400 2410 เนี่ยเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่า จะกลับนะครับใช้คำว่าจะกลับนะครับ แต่ยังไม่กลับจริง เคยทำ high ก็มารอที่ 2412 ถึง 15 นะครับ ดูว่ามันจะ เส้น 10 จะขึ้นไปตัดเส้น 15 หรือไม่ และถ้ามอง RSI ก็ยังอยู่ในแนวที่ต่ำนะครับ ใน 14 แท่งของ H4 ยังอยู่ที่ 36 อยู่เนี่ย ก็รอให้วิ่งขึ้นไป 45 แล้วก็ค่อย buy ก็ ราคาก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 4 41 415 416 ประมาณนั้นนะครับ
ผมได้ดูกราฟในการลงทุนทองคำเสร็จ ก็นั่งดูต่อครับ ดูบรรยากาศของ ห้วยหมี ผมถ่ายเป็นวิดีโอ สวยครับ และก็ ดูดดื่มภาพบรรยากาศอันนี้ไว้ แล้วก็คิดในใจว่า สักวันหนึ่งจะกลับมาอีกนะ ดาวลอยแคมปิ้งห้วยหมี ผมกำลังจะแต่งบทก่อนนะครับ หมู่บ้านห้วยหมีในขุนเขา ทะเลหมอกคลุมเงาในฤดูฝน ต้นไม้เขียวชอุ่มสวยน่ายล เส้นทางลื่นฝนพรายกลายห่วงใจ หมอกบางเบาลอยล่องดั่งในฝัน ภูเขาสูงตระหง่านเป็นแนวไกล หมู่บ้านเล็กเงียบสงบในป่าใหญ่ ห้วยหมีใส ชุ่มชื้นชื่นชีวี ผมก็คงจะได้เวลาล่ำลาห้วยหมี และขอบคุณมิตรภาพของพี่ Golf นะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทางของผม แล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้าที่จะพูดสปันและบ่อเกลือครับ